ส่งงานนะครับ Mazda CX สามสิบ นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ การเดินสาย รุ่นนี้นะครับ การเดินสายเอามาดูกันเลย ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่ช่อง ยู เอส บี กล้องสามารถเปิดปิดตามสวิตช์กุญแจได้เลยนี่ เห็นไหมกล้องหน้าอยู่ตรงนี้เลยสวยๆเลยเห็นไหม สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างตามขอบเห็นไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียบกับช่อง ยู เอส บี ตรงนี้เห็นไหม ตรงเก๊ะไม่มีสายอะไรเลยนะครับ นี่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมามาดูมุมมองกล้องหลัง นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับสวยๆเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกนะครับ แล้วก็ภายใน นี่ตัวกล้องจะอยู่ตรงกลางพอดีสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ตามขอบหลบสายแอร์แบ็กให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็มาดูกล้องหลังนะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะมีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วนะครับ กล้องที่อยู่ในรถแบบนี้เห็นไหม ก็คือเป็นกล้องถอยนะครับ เป็นกล้องมองหลังไม่ใช่กล้องบันทึกนี่ก็คือกล้องบันทึกที่ติดเข้าไปนะครับ เห็นไหมอยู่ตรงนี้เลยตามขอบสนิทเหมือนเดิมทุกอย่าง เห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ Mazda CX สามสิบ นะครับสำหรับงานติดตั้งคันนี้จะติดตั้งอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดตั้งติดต่อทางเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ